เอาละครับทุกคนสวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ในเกม RL Minecraft นะครับ ตอนนี้อยู่ใน part ที่ 7 แล้วหรือเปล่านะจำไม่ได้ละ แต่ว่าไม่ได้อัดมานานมาก แล้วคือจาก part ที่แล้วนะ ผมได้ทำการสำรวจนิดหน่อย นะครับ หลังจากจบคลิปไปผมรู้สึกว่าที่นี่มันไม่มีอะไรเลย นอกจากจะเป็นหมู่บ้านเฉยๆธรรมดา ซึ่งในความต้องการของผมคือผมไม่ต้องการผมเลย craft เรือมาครับ เพื่อบอกว่าเราจะไปที่อื่นกัน ผมขอขับเลยดีกว่า ผมว่ามันจะได้ไม่ต้องเป็นการเสียเวลานะลิ้นก็พันจังเลย โอ้โห คือ จาก part ที่แล้วผมงงมากอะอยู่ดีมาเกิดที่นี่ได้ไงก็ไม่รู้ อ้าว อีกแล้ว โอ้แล้วก็ ปราสาท สัตว์ เฮ้ย เฮ้ยสัตว์ประหลาด เดี๋ยว คือมันเป็นเกาะนะครับ คือแบบมันไม่สามารถทำอะไรได้อะมันเป็นเกาะ อุ้ยปีศาจปีศาจทุกคน เฮ้ย กระโดดตีลังกาเลยด้วย อยากเข้าจังเลย ผมมีหินอยู่พอดี โอเคไม่ดีเลย มีอยู่แค่นี้เอง อุ้ยเจ็บขา เฮ้ยเดี๋ยวมีของเหรอ ตรงนู้น เอาเดี๋ยวทางลงเราอยู่ไหนวะ ทางนี้จำได้ ปึ๊บไปเลย ก่อนที่ไอตัวใหญ่นั้นมันจะมากระโดดงาบเราไป มันอยู่นู่น โอ้โหมันตีลังกา โอ้โห เอาละผมต้องใช้มือทุบแล้วเฮ้ย เฮ้ยมึงอย่ามานะอย่ามาโอ้ยมันไปที่เรือครับ ไม่ต้องก็ได้มั้งกระโดดปุ๊บนี่เลย มีขนแกะ ขนแกะเหรอเออขนแกะเอามาเราต้องใช้ โอเคเดี๋ยวเราตรงเข้าฝั่งก่อน อุ้ยเดี๋ยวถอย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 เจอนางเงือก โอ้ไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่เพราะเวลาเจอมัน ก็ต้องอาจจะมีใครตาย โอเค เราทิ้งเรือไปเลยดีกว่ามีสองอัน ตรงนี้มีแร่ด้วยแหละ แต่ว่าผมขุดไม่ได้ คือมันจุดเริ่มต้นคือเราจะมาหาที่สร้างบ้านอ่ะ สุดท้ายเรามาเจออะไรก็ไม่รู้ เยอะแยะไปหมด เกิดนู่นเกิดนี่ คือผมคิดไว้นะว่าสิ่งที่เราจะสามารถกลับบ้านได้มีทางเดียวครับ คือเราต้องเจอแท่นบูชา เท่านั้น เจอแท่นบูชาเท่านั้นถึงเราจะสามารถกลับบ้านได้ คือตอนนี้ก็เดินเดินไปฮะ แต่ตรงนี้มันอุดมสมบูรณ์นะรู้สึกว่าตรงนี้มันไม่ร้อนอ่ะ เราสามารถอยู่ได้อ่ะ โอ้ตรงนี้ก็มีอะไรด้วย เดี๋ยวขอเช็คตรงนี้ก่อน โอเคตรงนี้มีแท่นใช่ป่าวะแท่นป่าวะโอ้ยตรงนู้นก็มี เดี๋ยวนะแท่นมีไหม โอ้มีรังมังกรอีก อันนี้ ไม่ใช่แท่น เดี๋ยวขอเช็คตรงนู้นก่อนโอ้ตรงนู้นมีมังกร โอ้ my god เดี๋ยว โอ้มันเผาว่ะมันเผาผมไปดีกว่า อยู่ตรงนี้ไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่ เดี๋ยวเราโอ้ยเจอนู่น เจอ อะไรเขาเรียกว่าอะไร ที่ตักน้ำอ่ะ ต้องเช็คก่อนเลยว่ามีอะไรในนี้ไหม ไม่มีเป็นบ่อน้ำธรรมดาครับแต่ว่าไม่มีหมู่บ้านเฮ้ย เจอมังกรดำ แล้วก็ที่ไหนก็ไม่รู้ ผมอยากเข้าไปสำรวจจังเลย แต่เราต้องระมัดระวังมังกรนะฮะ โอ้มืดมากที่นี่มืด โอ้ปลาหลายสี เฮ้ยเดี๋ยวมีนี้ด้วยเหรอ คืออะไรอ่ะ โอ้ยมี บ้านตรงนู้นด้วยฮะ เดี๋ยวเราสำรวจตรงนี้ก่อน มีทองจ้า เก็บไม่ได้จ้า เอาอะไรผมขอทิ้งอันนี้ดีกว่า ส่วนไอ้พวกเศษทองอันนี้ผมขอยังไม่ขุด แล้วกัน เป็นดินแดนเหมือนไอ้นี่มากเลยอะสโนไวท์อะ สวยดีสวยดี ผมว่ามันไม่น่าจะมีอันตรายนะ เราน่าจะอยู่ได้แบบสบายอะ แต่ว่ามันน่าจะมีแบบว่าพวกสัตว์แบบในเทพนิยายอะไรประมาณนี้ป่ะ โอ้ในนี้น่ากลัวจังเลยเวลามืดน่ากลัวมาก มาดิวะมาดิวะ โอ้โอ้โอ้มีตัวหลังมีตัวหลัง ว่าไงวะ ว่าไงว่าไงวะว่าไงวะ ไอตัวนี้ผมอยากรู้ว่า มันคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ มันอาจจะช่วยเราได้นะ ไม่ทำร้ายเราด้วย ขอขี่ได้ไหมอะ อยากขี่จังเลยอ่ะ ให้แอปเปิลให้ไข่ดาวก็ได้ อยากขี่อยากเลี้ยงอ่ะ ดูทรงมันจะบินได้อ่ะ เฮ้ย ผมเศร้าใจจริงๆฮะโอ้เดี๋ยว โหมันอาจจะมีของก็ได้นะเนี่ย อุ้ย อุ้ย อยู่ดีก็เจอเฉยเลย เดี๋ยวคือผมคิดว่า มันไม่มีอะไรแล้วแหละ <laughs> เราไม่เจอหมู่บ้านอ่ะแต่ผมว่าคิดว่าเราจะตายไปเรื่อยๆดีกว่าจนกว่าจะเจอหมู่บ้านเพราะว่าทางเนี้ยผมรู้สึกว่ามันง่ายกว่า โอเคเข้ามา เจอบอสอีก <laughs> คนอะไรมันจะดวงซวยขนาดนี้ คลิปนี้ถ้าเกิดมันยาวก็ไม่แปลกนะฮะหาหมู่บ้านไม่เจอ เฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย ใหม่ไปหมด ทุกอย่างใหม่ไปหมด เข็มทิศ ดีที่มันไม่มีฉลามอะเมกาโลดอนอะไรอย่างเงี้ย แบบไล่ล่าโอ้โหมันจะเป็นอะไรที่แบบดูเดือดดูเดือดมากๆโอ้ เอ้ยไม่เอา โอ้โหเจอบอสอีกเหรอ หรือโจรสลัดโอ้ my god โอ้ my god โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้สภาพบรรยากาศอยู่ดีๆก็เปลี่ยน แต่ อันนี้คืออะไรอะ หมู่บ้านหรือเปล่าเนี่ย เอ้ยหมู่บ้านหมู่บ้าน ผมเจอหมู่บ้านแล้วครับทุกคนแต่ว่าเราไม่เห็น โอ้ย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  โอ้โหโอ้โห backstab backstab ผมไม่เห็นจะมีไอ้ ที่ warp อะเครื่อง warp มันต้องมีดิ อันนี้หลืบไว้ทำอะไรเนี่ย โอ้บ้านมันเกิดได้แบบไม่ดีมากๆอ่ะสุ่มเจอหมู่บ้านแล้วแท้ๆแต่ไม่มีหรอ เฮ้ยไม่ได้ โอ้มีหลอดไฟด้วย หมู่บ้านนี้สีวิไลจัดๆอันนี้อาจจะเป็นส่วนโซนที่แบบหมู่บ้านไม่ค่อยดีก็ได้นะ เดี๋ยวเราขึ้นมากัน นี่ เจอแล้วครับทุกคนเจอแล้วเจอแล้ว อ้าวกลับบ้านแล้ว